สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Lens Pro วันนี้เราจะพาคุณมาชมรีวิวเต็มๆของ Toyota Corolla Gasoline Hybrid 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมเทคโนโลยีไฮบริดสุดล้ำ ดีไซน์ที่โดดเด่นและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทุกการขับขี่ เริ่มต้นจากรูปลักษณ์ภายนอก Toyota Corolla Gasoline Hybrid 2026 มาในดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวและทันสมัย มีเส้นสายที่คมชัดและสไตล์สปอร์ตเล็กน้อย ให้ความรู้สึกพรีเมียมแต่ยังคงความเรียบง่ายในแบบของ Corolla ไฟหน้า LED รูปทรงใหม่ที่ส่องสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน พร้อมไฟ DRL ที่ดูเรียบหรูกระจังหน้าที่ออกแบบให้กว้าง และรับกับตัวรถอย่างลงตัว เพิ่มความโดดเด่นและดูทันสมัยในทุกมุมมอง ด้านข้างของตัวรถถูกออกแบบให้มีสัดส่วนที่สมดุล ล้ออัลลอยขนาด 17 หรือ 18 นิ้วแล้วแต่รุ่นมาพร้อมยางสมรรถนะสูงเส้นสายด้านข้างที่ลื่นไหลจากด้านหน้าไปยังด้านท้ายทำให้รถดูยาวและปราดเปรียวขึ้น กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวเลดและการตกแต่งโครเมียมบางส่วนเพิ่มความหรูหราและรายละเอียดที่ดูดีเมื่อมองจากทุกมุม ด้านท้ายของ Toyota Corolla Hybrid 2026 มาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ที่เรียบหรูและทันสมัย ฝากระโปรงท้ายที่ดูมั่นคงพร้อมสปอยเลอร์หลังเล็กๆ ช่วยเพิ่มอากาศพลศาสตร์และท่อไอเสียแบบซ่อนทำให้ดูสะอาดตาและหรูหราไปพร้อมกัน เมื่อเราก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารภายในของ Corolla Hybrid 2026 จะทำให้คุณประทับใจทันทีเบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงระบบปรับไฟฟ้าและปรับอุณหภูมิได้ในรุ่นท็อป แผงหน้าปัดดิจิทัลขนาดใหญ่ที่รวมหน้าจอผู้ขับขี่และหน้าจออินโฟเทนเมนต์ ระบบสัมผัสขนาด 9-12 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto การจัดวางปุ่มและหน้าจอถูกออกแบบให้ใช้งานง่าย สะดวกต่อการควบคุมขณะขับขี่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง มีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง ห้องโดยสารมีพื้นที่กว้างขวางทั้งด้านหน้าและด้านหลัง การนั่งสบายสำหรับผู้โดยสารทุกคน พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังประมาณ 470 ลิตรเพียงพอสำหรับครอบครัวหรือเดินทางไกล ระบบเสียงในรุ่นท็อปเป็นแบบ JBL คุณภาพสูงให้เสียงที่คมชัดและเต็มอิ่มพร้อมช่องต่อ USB และที่ชาร์จไร้สายสำหรับอุปกรณ์ทุกชนิด มาถึงสมรรถนะ Toyota Corolla Gasoline Hybrid 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.8 ลิตร หรือ 2.0 ลิตร ขึ้นอยู่กับรุ่นทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมประมาณ 170-180 แรงม้าระบบเกียร์อัตโนมัติ ECVT ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่นและประหยัดพลังงาน การขับขี่ในเมืองนุ่มนวลและเงียบ มีโหมด Eco Normal และ Sport ให้เลือกตามสภาพถนนและความชอบส่วนตัว การตอบสนองของคันเร่งดีขึ้นและการบังคับเลี้ยวแม่นยำ สำหรับการประหยัดน้ำมัน Corolla Hybrid 2026 ทำตัวเลขได้ดีมากในระดับเดียวกับรถไฮบริดในตลาด ประมาณ 23-25 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับการขับขี่และสภาพถนน ระบบไฮบริดช่วยลดการปล่อยก๊าซ CO2 และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่คุ้มค่าและประหยัดในระยะยาว ในเรื่องความปลอดภัย Toyota Corolla Gasoline Hybrid 2026 มาพร้อม Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ครอบคลุมระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ และกล้องมองภาพรอบคันพร้อมเซ็นเซอร์จอดรถ ทำให้คุณมั่นใจทุกการขับขี่ทั้งในเมืองและบนทางด่วน เมื่อพูดถึงราคาของ Corolla Hybrid 2026 ในประเทศไทยราคาเริ่มต้นอยู่ประมาณ 950,000 บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้นส่วนรุ่นท็อปพร้อมอุปกรณ์ครบครันจะอยู่ราว 1,150,000 บาทถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับเทคโนโลยี ระบบไฮบริดความสะดวกสบายและระบบความปลอดภัยที่ให้มา นอกจากสเปคและราคาแล้วการขับขี่จริงยังให้ความรู้สึกมั่นคงและนุ่มนวล ระบบช่วงล่างถูกปรับให้สมดุลระหว่างความนุ่มสบายและการควบคุมที่แม่นยำ การเข้าโค้งมั่นใจและการเร่งแซงบนทางด่วนทำได้อย่างปลอดภัยและรวดเร็ว ระบบเบรกตอบสนองดีและไม่มีอาการสั่นหรือเสียงรบกวนจากห้องโดยสาร สำหรับคนที่มองหารถครอบครัวที่ประหยัดพลังงาน แต่ยังคงดีไซน์ทันสมัยและสมรรถนะดี Corolla Hybrid 2026 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากนอกจากนี้โตโยต้ายังมีบริการหลังการขายที่ครอบคลุมและเครือข่ายศูนย์บริการทั่วประเทศ ทำให้การเป็นเจ้าของ Corolla Hybrid สะดวกและมั่นใจ สรุปแล้ว Toyota Corolla Gasoline Hybrid 2026 มาพร้อมดีไซน์ภายนอกสวยงามโฉบเฉี่ยวห้องโดยสารกว้างขวางและสะดวกสบาย สมรรถนะไฮบริดยอดเยี่ยมระบบความปลอดภัยครบครัน และราคาที่คุ้มค่าต่อการลงทุน สำหรับใครที่กำลังมองหารถไฮบริดใหม่ในปี 2026 Corolla Hybrid เป็นตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Lens Pro ของเราสำหรับรีวิวรถรุ่นใหม่ๆทุกสัปดาห์ครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปครับ